ยังไงคนดู มาดิคนดู โอ้โหแล้ว free spin มาอีกหนึ่งนะครับ มา โอ้โหตัวที่2มาแล้วนะครับแล้วยังไงฟรีในฟรีไหมนะครับโอ้โหด้านบนไม่ลงวะคนดู โอ้โหจบเลยนะครับ แม่ด้านบนไม่ลงมานะครับโอ้โหเกือบไปแล้ว โอเคผมก็กลับสวีดัสสวัสดีเพื่อนสายปั่นทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง SK นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมบาหลีนั่นเองนะครับทุน200นะครับเพื่อนนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับมา จะเริ่มปั่นที่เบ็ด30แล้วกันนะครับ มาลงไม่ลงแล้วตัวแพงนะครับมาแล้วนะครับบวก มาด้วย1 free spin นี่ครับสวยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับบึ้มบัมซัมเบ้ไปดีเปิดแรกเองนะคนดู ก็มาดีครับ600 บาทนะครับ มา ไปกันต่อเลยนะครับ เฮ้ย free spin เฮ้ย free game ลงนะครับเพื่อน มาเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับ เอาล่ะนั้นเพื่อนนะ บึ้มไปอีกนะครับ สวยๆกันไปเลยนะครับ216 บาทนะครับ ไม่ไหลเลยว่ะเพื่อน หรือว่าฟรีเกมมันมาเร็วเกินไปวะเพื่อน เฮ้ยยังไง ยังไงคนดูมา ดิคนดู โอ้โหแล้ว free spin มาอีกหนึ่งนะครับ มา โอ้โหตัวที่2มาแล้วนะครับแล้วยังไงฟรีในฟรีไหมนะครับโอ้โหด้านบนไม่ลงวะคนดู โอ้โหจบเลยนะครับ แม่ด้านบนไม่ลงมานะครับโอ้โหเกือบไปแล้วนะครับเกือบได้ต่อยาวๆนะครับ โอเคบวกมา840นะครับเหลืออีก2 free spin นะเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยแล้วกันนะครับ เบ้มไปอีกดอกนะครับ630ท่านผู้ชม ฟรีเกมจบเรียบร้อยนะครับยอดรวมก็อยู่ที่ 1,686 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเบ็ดไปอีกเลยแล้วกันนะครับมีกำไรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใช้กำไรหมุนนะครับไม่ได้ใช้ทุนเลยนะเพราะว่าทุนแค่200นะครับกำไรอยู่ที่ 2,100 นะครับ มายังไหลเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เข้าทางนะครับ เข้าทางเลยนะคนดูมาดิ สวยวายมีตัวนะครับ โอเคครับผม7คูณ200ไปดิครับผม1,400นี่ครับ มาไปต่อเลยนะครับ free spin มาอีกหนึ่งนี่ครับมาอีกหนึ่งแล้วนี่ครับแล้วยังไงฟรีกงฟรีเกมนี่ครับจะลงไม่ลงแล้วลงเรียบร้อยนะครับ กดเลยละกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคนดู มา แล้วยังไงนะครับ เปิดแรกไหลเลยไหมนี่ครับสวยๆสวยๆคนดูนี่ครับ เบ้มไปเบาๆก่อนนะครับ ทักทายฟรีเกมนะครับ765นะครับ มาเอาให้สุดนะวันนี้เอาให้สุดนี่ครับหยุดที่ว่าได้กำไรนะเพื่อนนะสำหรับใครที่ทุนน้อยนะครับอยากจะเข้ามาลองเล่นเกมค่าย เกมบาหลีนะครับเพื่อนก็ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ มา โอเคบึ้มบัมซัมเบ้กันไปนะครับเอาอีกรอบนะครับ 1,560 นะครับท่านผู้ชม มา ลวนๆไปเลยนะครับ มาในกันเพื่อนแต่ช่วงท้ายไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ช่วงท้ายไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ โอเคผมดอกนี้บึ้มบัมซอมบี้กันไปนะครับปิดท้ายกันไปแล้วนะครับสวยๆกันเลยนะครับ 1,080 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดรวมนะครับจะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ กับฟรีเกมรอบสุดท้ายนะครับ 3,404.99 บาทนะครับ โอเคครับผมก็ วันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับได้มา 7,000 นะครับ 7,100 นะครับก็พอเลยนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นใหม่ดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ